สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการเกษตร สามารถสอบถามมาได้ที่ทางกำลังแผ่นดิน GIAR POWER ได้เลยนะครับ เพราะทุกปัญหาเรื่องการเกษตรมีคำตอบที่ GIAR POWER ครับ
ส่วนไอหัวสปริงเกอร์อ่าที่มองเห็นมีคำถามที่ถามขึ้นไปบนต้น
ใช่ใช่กำลังจะถามเลย
พี่เคยได้ยินคำว่าสมดุลความชื้นไหมฮะ microclimate เหมือนที่ผมบอกครับเวลาเข้าไปน้ำตกเนี่ยภาพอุทยานเนี่ยมันจะมีความสดชื่นความสดชื่นตรงเนี้ยมันจะทำให้ต้นไม้เนี่ยยังมีกระบวนการทำงานได้ต่อเนื่องเวลาเราเปิดน้ำเนี่ยโอเคละอองน้ำเนี่ยมันจะได้ทั้งข้างล่างและข้างบนไปพร้อมๆกันเมื่อเราปิดน้ำแต่ว่าความชื้นเนี่ยมันยังเกาะอยู่ที่เปลือกอยู่ที่ใบ
ต้น กิ่ง
ในทรงพุ่มมันยังมีความชื้นอยู่มันก็ยังทำให้แบบว่าต้นเนี่ยมันยังมีความสดชื่นเนี่ยยืดระยะเวลาออกไปได้อีก
แล้วระหว่างครึ่งต้นกับออกไปถึงยอดเลย
อ่าระระยะระยะอืม
ถ้าเกิดเราทำได้เหมือนน้ำฝน
ดี
ดีแต่ในความเป็นจริงเราไม่สามารถทำได้เหมือน
กำลังกำลัง
น้ำฝน คือฝนตกเนี่ยพี่มันไม่ได้ตกแต่เฉพาะในพื้นที่ของเรานะแต่มันตกแบบทั่วบริเวณความชื้นอากาศก็เพิ่มขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเราทำสปริงเกอร์ขึ้นไปเหนือทรงพุ่มเวลาเราเปิดน้ำมันได้แต่เราไม่สามารถสู้กับแสงแดดที่แผดเผาดังนั้นอ่ะอยู่ในทรงพุ่มจะได้ผลที่ดีกว่าซึ่งการที่ทำติดตั้งสปริงเกอร์ไปในทรงพุ่มเนี่ยทีแรกเดิมทีเลยเนี่ยผมเนี่ยคิดแค่ว่าเรามีเรียกว่า weather station เราเห็นว่าในช่วงหน้าร้อนเนี่ยการเบ่งลูกทุเรียนเนี่ยมันเบ่งได้ไม่ดีเปรียบเทียบกับปีที่มีความชื้นอากาศที่เหมาะสม
ครับ
ช่วงเวลาบางปีมีความชื้นที่ดี
ใช่ครับ ก็เลยคิดว่าจะทำไอเนี้ยไว้สำหรับใช้ช่วงเบ่งลูกทุเรียน
อืม
แต่พอทำแล้วเราก็ใช้มาตลอดทั้งปีและในการใช้เนี่ยเราก็ไม่ได้เจอปัญหาว่าลูกทุเรียนเราเนี่ยมันจะมีปัญหาเน่า
อืม
ที่เรียกติดปากว่าลูกเป็นไฟท็อปเลยนะ
อ่าอ่าอ่า ไปท็อป
ก็ไม่
อืม
ท็อปน้ำมา
ได้เจอปัญหาลูกเน่าแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยผมกลับได้ลูกทุเรียนที่ขยายขนาดได้ดีโดยที่ไม่ต้องเปลืองปุ๋ยไม่เปลืองอาหาร
อืม
อืม
เสริมเพราะความชื้น
อืม
คือหลักการแค่นี้คือทำให้ลูกคือมีขนาด
ขยาย
ใช่คือเนี่ยว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถรักษาสมดุลความชื้นให้เหมาะสมมันก็จะตอบสนองเรื่องการเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยทั้งภาคตะวันออกและทาง
อืม มันก็มีผลดี อืม
ภาคใต้ลูกไม่โต
ภาคใต้ ที่เป็นทุเรียนชุดแรกของฤดูกาล
ครับ
ทั้งของสองภาค
ครับ
มีปัญหาคือ
ลูกไม่ขยายตกใช้ไม่ขยาย
ตกไซส์ เยอะ ตะวันออกก็เช่นกันทางใต้ก็เช่นกันแต่พอเป็นทุเรียนชุดที่สอง
ครับ อืม
ที่ได้ความชื้นอากาศเข้ามาช่วยปุ๋ยแทบไม่ต้องใส่เลยลูกก็กลมสวย
อืม
ทางใต้ก็เช่นกันที่ผมก็เห็นมาเนี่ยเรื่อง
อืม ใช่ไหมครับพี่ดอนที่สังเกตใช่
ใช่ใช่ครับ
เรื่องพวกนี้มันมีส่วนเกี่ยวข้องมากๆเลยสามปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นลานินญาไอ้เรื่องของสมดุลความชื้น
อืม ครับ
ยังไม่เห็นภาพแต่ทดลองทำเนี่ยเราเห็นแต่ท่านอื่นๆเนี่ยยังไม่เห็นภาพแต่ถัดจากเนี้ยพอเข้าสู่ปีหกเจ็ดเนี่ยมันจะเป็นเอลนีโญเนี่ยมันจะเห็นภาพได้อย่างชัดเจน
อืม
ยังไงนะครับฝากทุกคนกดติดตามช่องกำลังแผ่นดิน GIAR POWER ด้วยนะครับ โดยสามารถพิมพ์ค้นหาได้ที่ Google เลยนะครับ พิมพ์คำว่ากำลังแผ่นดิน GIAR POWER ตามนี้เลยครับ เพราะทุกปัญหาเรื่องการเกษตรมีคำตอบที่ GIAR POWER ครับ